วันนี้อาจารย์ชัชจะพูดเรื่องศรัทธา หลายคนครับ บางคนที่บอกว่าอาจารย์ทำไมหนูไปขออะไรแล้วยังไม่ได้สักทีหนึ่งยังไม่สำเร็จสักทีหนึ่งทำไมชีวิตหนูยังไม่ดีเหมือนคนอื่นเขาทำไมชีวิตหนูยังไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่งดวงหนูทำไมมันยังไม่ผ่าน ดวงทำไมยังไม่เปิดนะครับอาจารย์ชัชอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าอันดับแรกเลยครับขอให้ศรัทธาอยู่ที่ตัวเรา เมตตาสำคัญ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเนี่ยอาจารย์ชัชบอกทุกทุกทุกวันเสมออยู่แล้วว่า อย่าให้ความทุกข์อย่าให้ปัญหาชีวิตเนี่ยมันมาเกาะกินเรา เราอย่าโทษว่าวันนี้มันเป็นวันที่ ยากเหลือเกิน วันนี้มันเป็นวันที่ เป็นเวรเป็นกรรมหนักเหลือเกิน ถ้าเราพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกๆวันนะครับ ว่าชีวิตเรามีแต่เวรแต่กรรม ชีวิตเรามีแต่วิบากกรรม เราต้องชดใช้กรรม ถ้าเราคิดตัวกับตัวเองแบบนี้เสมอครับ เราไม่มีทางที่จะได้สัมผัสและเข้าใกล้ความสำเร็จในบุญกุศลที่ส่งผลในทันที อาจารย์ชัชเป็นคนที่ไม่ภาวนาให้ตัวเองอยู่กับวิบากกรรม อยู่กับเวรกรรม อยู่กับทุกข์ อยู่กับปัญหา อาจารย์ชัชเป็นคนที่ภาวนาให้ตัวเองว่า ฉันเป็นคนโชคดีดวงดี จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดชัชวาลจิวสุพงศ์จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นะโมโอมรวยเร็วชัชวาลจิวสุพงศ์นะครับเป็นคนโชคดีดวงดี อาจารย์ชัชจะบอกตัวเองแบบนี้เสมอ การที่เราให้โอกาสครับ หลายคนบอกอาจารย์ เวลาคนอื่นเขามีปัญหานะหนูว่ายื่นมือเขาช่วยตลอดเลย เวลาที่ใครเขาเดือดร้อน เราก็อยากจะช่วยเหลือเขาเขาเดือดร้อนเราก็ช่วยเหลือเขาตลอดเลย แต่ทำไมเวลาเราเดือดร้อน เวลาทำไมเรา มีปัญหา เราหาคนที่จะมาช่วยประคับประคองชีวิตเราเนี่ยมาช่วยเหลือเราเนี่ยยากมากๆเลย อาจารย์ชัชอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่าเราเห็นคนอื่นเขาเดือดร้อน เราเห็นแล้วเราเมตตาเราสงสารเราอยากช่วย จิตเราเป็นจิตที่ดีครับ นะครับ เราช่วยเขาเท่ากับเราเนี่ยได้ทำบุญได้สร้างบุญ แต่เชื่อไหมครับว่าคนที่เราทำบุญด้วยแล้วได้บุญมากที่สุดเนี่ยอยู่ไม่ไกลเลยครับ คนที่เราช่วยเขาแล้วเขาดีขึ้น นะครับ ช่วยให้เขาดีขึ้นได้เนี่ย เราได้บุญมากมายมหาศาลเลย คนคนนั้นอยู่ไม่ไกลเลยครับ คนคนนั้นครับแค่มองย้อนกลับมาที่ตัวเราเอง มองส่องกระจกแล้วจะเห็นคนคนนั้น นะครับส่องกระจกแล้วจะเห็นคนคนนั้น คนที่เราน่านะครับ ช่วยเหลือมากที่สุดน่าเห็นใจมากที่สุดน่าเมตตามากที่สุดครับ คือคนที่เราส่องกระจกแล้วเห็นคนนั้น คนคนนั้นแหละครับ คือคนที่เราจะต้องให้เมตตาอยู่กับตัวเขามากที่สุด คนคนนั้นแหละครับ เป็นคนที่คู่ควร กับการแผ่เมตตาให้มากที่สุด การทำบุญให้เขามากที่สุด การคิดทำให้เขามีความสุขที่สุด เอาใจเขาให้มากที่สุด นะครับส่องกระจกแล้วเห็นใคร คนคนนั้นแหละครับ เป็นคนที่น่าเห็นใจมากที่สุด